ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ คาเฟ่สไตล์อิตาเลียนตอนใต้เปิดใหม่ใจกลางเมืองนะคะ ที่ยกสวนเลม่อนมาทั้งสวนกับร้าน Dolcetto Italian Cafe ค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยสมคิดนะคะ ที่เป็นซอยระหว่างเซ็นทรัลชิดลมและเซ็นทรัลเอมบาสซีสามารถเดินทางมาโดย บี ที เอส ลงสถานีชิดลม หรือลงสถานีเพลินจิตก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูการตกแต่งกันเลย ร้าน Dolcetto Italian Cafe นะคะ มากับการตกแต่งสดใส ยกสวนเลม่อนมาประดับทั้งร้าน บริเวณภายนอกเป็นโซน เอ้าท์ดอร์ที่ปกคลุมด้วยหลังคาลูกเลม่อนสีเหลือง พร้อมกับมีที่นั่งที่ยื่นออกไปคล้ายนั่งอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนภายในก็ยังตกแต่งด้วยลูกเลมอนเหมือนกันค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนร้านอาหารในต่างประเทศ แบ่งเป็นโซนเคาน์เตอร์กาแฟ ตู้ขนมปัง และครัวเปิด หอมกรุ่นกลิ่นกาแฟและอาหารไปเต็มๆค่ะ เห็นร้านสวยๆแบบนี้นะคะ ที่นี่เขายังรังสรรค์เมนูนำทีมโดยเชฟอาเรนซานโดรฟราว เจ้าของรางวัลเชฟกระทะเหล็ก และเจ้าของร้านอาหาร Aqua Restaurant สาขากรุงเทพและภูเก็ตค่ะ สำหรับคอนเซปต์ทางร้านของ Dolcetto Italian Cafe นะคะ จะเสิร์ฟเป็นสไตล์อาหารอิตาเลียนตอนใต้ มีให้เลือกสั่งทั้งชา กาแฟ สมูทตี้ ขนมสไตล์อิตาลี และอาหารจานคาวหวาน ซึ่งวัตถุดิบส่วนใหญ่นำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด ทุกเมนูทำสดใหม่แบบโฮมเมด โดยมีการปรุงให้น้อยที่สุด